โอ้ยตื่นขึ้นมาเห็นเลขกิโลสวยขนาดนี้ต้องไปหาเพิ่มเลขกิโลแถวๆไหนแล้ว ก็เลยคิดว่าจะพาไอ้เจ้ารถคันนี้แหละพาไปเพิ่มเลขกิโลซะหน่อย แต่ยี่ห้อไม่บอกหรอก เขาไม่ได้ให้โฆษณา ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลย พอออกเดินทางมาได้สักพักสังเกตดูน้ำมันแหมมาทำเป็นกระพริบใส่แวบๆเลยนะ ถ้าเป็นสาวจะไม่ว่าเลย นี่เก๋น้ำมัน ถ้ากระพริบใส่ขนาดนี้แล้วนะ ทนไม่ไหวแล้วล่ะ ก็เลยต้องเติมน้ำมันให้ พอน้ำมันเต็มถังซะหน่อยก็พากันออกเดินทางได้เลย เอาอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว ลืมบอกเลยว่าจะไปเที่ยวไหน เนี่ยก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเที่ยวนครนายกกัน พอออกเดินทางได้ไม่ไกลไม่ไกลหรอก สังเกตดูเลยข้างหน้าทะเลหมอกสวยจัดแถมรถบนถนนนะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย สังเกตดูได้เลย มีแต่รถคันใหญ่ๆ พอขี่มาสักพักนะ เราก็ยังมองเห็นทะเลหมอกกันอยู่ แต่ทำไมหมอกมันดูแปลกๆนะ พอกลับเข้าไปใกล้ๆ โอ้โห นี่มันไม่ใช่หมอก นี่มันควันนี่หว่า กินใช้เลย พอกินมาแค่นั้นแหละ พากันรีบขับให้ไวเลยจากสถานที่นี้ พอขี่มาไม่ไกลไม่ไกลก็เจอเลยสถานที่แรก ตามภาษาคนไทยต้องไหว้พระขอพรกันก่อน สีโบสถ์ก็เหลืองอารามเลย เข้ากับเทรนด์สมัยนี้เหลือเกิน ราคาก็แพงอยู่เลยนะ สีนี้นะ แต่เดินไปเดินมา เอ๊ะคนหายไปไหนหมด ก็เลยเดินไปถามป้าของเขาว่าทำไมคนน้อยจังวันเนี้ยน่ากลัววังเวงซะเหลือเกิน ป้าก็เลยบอกว่า วันจันทร์ถึงศุกร์อะคนจะน้อย เสาร์อาทิตย์อะคนจะเยอะ เอ๊ะแล้วที่ยืนถามป้าอยู่เนี้ยใครไม่ใช่คนเหรอ หยอกหยอกป้าแค่หยอกเล่นเฉยๆ นี่ก็ในวัดในวาเนาะ เออ พูดมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้จักชื่อวัดเลย นี่ก็คือวัดปากน้ำโจโล ที่ตั้งอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราก็อย่าให้พูดเยอะแล้วกันชื่อจังหวัดอะเดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิม หลังจากไหว้พระขอพรเดินอยู่ในวัดอยู่ตั้งนาน ก็เลยคิดว่าพรน่าจะซึมเข้าผิวหนังแล้วล่ะ คนนะไม่ใช่คางคกที่จะให้ทุกอย่างมันซึมเข้าผิวหนังไปหมด พอขี่ออกมาสักพักนะ อากาศข้างทางก็ดีดีวิวก็สวยสวยอย่างนี้แหละเหมาะแก่การขี่รถเลยแหละ อากาศก็ดีประมาณ 23-24 องศา นี่แหละเหมาะกับการขับรถเล่นชิวๆเลยแหละแดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ดูนี่นกบินผ่านไปผ่านมาข้างทางก็มีแต่ต้นอะไรก็ไม่รู้ ใครรู้จักชื่อก็เม้นมาบอกหน่อยแล้วกัน แต่ที่เห็นเป็นบ่อน้ำอ่ะไม่ใช่บ่อน้ำธรรมชาตินะ มันเป็นบ่อกุ้ง นกที่บินไปบินมาก็คงจะหากุ้งนั่นแหละ แต่เอ๊ะสังเกตแล้วสังเกตอีกเป็นทางเนี่ยมันดูคุ้นๆนะ คุ้นแบบไหนอะเหรอ ก็คุ้นแบบที่คนหลงทางเขาคุ้นกันนั่นแหละ นี่แหละใช้เลยหลงทางชัดๆ นี่แหละครับ ด้วยความไว้ใจน้องจีจีอะไรก็ไม่รู้อย่าเอาไปเปรียบเทียบจีอื่นนะ นี่ก็คือน้อง GPS ครับ ดูลักษณะแล้วคลิปนี้น่าจะยาวเกินไป เดี๋ยวก็คงตัดไปก่อนละขอให้คนที่พาไปได้หาทางออกกันก่อน แล้วค่อยมาชม EP หน้านะครับ